สานี่เป็นสาที่ป้าหลายอีกสาหนึ่งครับพี่น้องครับ
เออนี่นี่นี่ล่ะ
หยัง นี่ ไอ้ตะเล่าหาง
จำหางมันเลย
เอาขั้นมึงเฮ้ยโอนโอน อย่าสู้
แค่แค่
เออมีตัวหนึ่งครับ โอ้
แค่
สองมันวะโอ้สองตัวไว้ใส่ ไอ้ละเอาตะกร้าตะกร้า
ไปแล้ว
นี่ตัวหนึ่งมาแล้วนี่ทั้งหลังนี่
นี่แค่แค่
โอ้ โอ้โหจะดันสาเลยโอ้
โอ้ย
โอ้
ทางมันเลย เอามันเหี้ยกกมาด้วย
อืม พยายามจีใส่กลางเลยดีที่สุดเอาชัวร์ บ่หูตื่นหูเลิก อ๋อโอ้เลิก เลิกบ่
สำนี่ละ
โอ้ยบ่เล็กหรอกสักที
โอ้จมขี้ต้มเลยว่ะ
เออนี่คืนนี้พอดี
เป็นสาตีโอนมากอีกสาหนึ่งครับเด้อสำหรับสาป้าหลายๆจังซี่ครับ
เลื่อนเลื่อนเราใส่ไม่อีกได้
ไม่อีกเท่าไรไร
เออเลื่อนเราใส่ไม่อีกเราห้องรอขางมันเลย
อืมเจ้าที่เจ้าทานเนี่ยพอเนาะแม่นางธรณีนี่ ดอนตาฝัดเนี่ยพอน้องบก ไอ้หมอน มาแก่เราในกันเด้อนี่มื้อนี้ลูกหลานน้องนุ่งสิมาสูบป้า ให้สูบง่ายๆให้ได้หลายๆอ้าวแก่เราในกัน
มาเดี๋ยวพันต่อมาที่ติดเครื่องกันแล้วครับ
พี่น้อง
เลย โอเค บางว่าเขาตั้งเถิกได้หมองลึกนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับสามื้อนี้สาราคา หนึ่งพัน บาทเวลาสูบลงแล้วสิคุ้มค่าบ่สมกับที่โอนว่าสานี่ป้าหลายบ่เดี๋ยวพี่น้องเราลุ้นเมืองต้นน้ำแห้งครับ ปลาดุก ปลาดุกเนาะเป็นเป็นปลาดุกเนาะมั้ย
มันบอกเลยบ่ ไหลลงอีก
ลุยเลย
จะหาพ่อเขาเท่านั้น
แต่ตะกร้าอันนั้นเลย
<laughs> ไปใหม่ไหนแท้
โอ้เบิ่งมันไข่เหี่ยวมานี่
เออ มันใครตัวใหญ่เท่านั้นก็ป้าใหญ่ละ
นี่นะ
มาเดี๋ยวมาลุ้นมั้ยครับเริ่มหาเด้อ
ไม่ไม่เนาะ
ไล่จากนี้ป้าคาดว่าอยู่นั่นแหละ นั่นบริเวณใหม่เดี๋ยวอยู่ข้างกลาง
นี่นี่นี่
ฮะ
ใส่เล็กเล็กเล็ก
ใส่เล็กบ่
มีปลาดุกเด้อมีปลาดุกเด้อ
เอาตะกร้ามาเบิ่งเอาตะกร้านั่น
มันมีมีปลาดุกเด้อเมื่อกี้ย่างไปเห็นปลาดุกลาย
เออเออ
โอ้ปลาเข็งแม่ใหญ่แห้งนี่
<laughs>
เฮ้ยโอ้นี่
อ้าวโอ้โห
นี่
นี่ตัวหนึ่งครับ
นี่
เป็นใส่ก้างเป็นปลาก้าง
นี่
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 <laughs> เออปลาก้างโอเค
นี่
โอ้โห
นี่เอา
เหลือมาแล้วเมื่อกี้เห็นมันดินตัวใหญ่อยู่หม่องพญานาคกันแล้วตัวใหญ่เลยฮะ
โอ้นี่
พูดพูด
นี่
ตัวก้างก็ก้าง
เอ้ยโอ้ยกระสิ
อุ้ยเต็มหนาเลย
รุ่นนี้ละหลายไปแล้วไอ้ เออ
นี่อีกตัวหนึ่ง
แน่วันนี้ไม่ยังก็ยังอยู่หมองด้วยกันเลยเด่น
โอ้ อืม อืม อืม
แหม
<laughs> โอ้ โห
เอ้ย
หน่อยก็ก้างแน่มันนี่
หน่อยก็หน่อยนึง
โอ้
เออ
นั่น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 
โอ้ย
โอ้
โอ
ตัวใหญ่ครับไปแล้วครับ
้
เอาเป็นฐานนี้ก็
มีตัวใหญ่หลายตัวครับด้วยนี่
โอ้นี่โอ้ยตัวนี้หน่อย
นี่ตัวนี้นี่ตีเท่านี้
ไอ้อู้
นี่ นี่นี่นี่
นี่ตัวนี้เออนี่ตัวไล่นี่
นี่
เออ
นี่มาเนี่ย
อยู่แสดงมาอยู่ด้วยกันเลย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว แสดงมาอยู่ด้วยกันเลยเมื่อกี้
ไปแล้ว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 
เออได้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 
โอ้ยเว้ยไปใหม่มันก็จับยาก
เออได้ได้ เออ
ไป
นี่พออีกละ
หนีแล้วอีกแล้ว
นั่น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 
ว้ายอยู่แตะมองเดียวนี่หลายตัวตัวนี้
นั่นบนนั่น
เอาได้เอาได้เอาได้ไปลง
อุ้ยใช่หรอเอาหมองเดียวนี่บ่
ไปเลย เขาไม่จ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันท่านหนีอย่างนี้เลยครับเพราะว่า
ใบแม่มันหลายแห่ง
เออใหม่ๆมันหลาย
ไอ้เชี่ยจากหมองนี้ก่อน โอ้ยใหม่แน่นอนเลยพี่น้อง
เดี๋ยวต้องเคลียร์เคลียร์ก่อนเมื่อกี้ป้าโคเยก็ออกจากนี้ครับ
อุ้ยเย็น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 
ไอ้นี่นี่หางนี่หาง สินี่เอ้ยตะกร้าบ่มีซะหูบ่มีใส่ซ้ำตะบึงตะบึงโยนไปตึงๆเด้อ
สิสิสิไปทางไหน
โยนไปก่อนให้เขาหาเอาเอง
เอ้ย
ปึ๊ดเออ บ่มีใส่
แม่ตาดีคนเนาะ
ตาดีได้ตาลายเสียเด้
เออ
นั่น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 
นี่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  อึบ อึบ
โอ้โห
อึบ
มันตัวตะกาหนึ่ง
นี่
ตะกาเมื่อกี้มีปลาคอเด้แม่นบ่
เออที่
บ่เทศกันบ่
ที่รวม อันนี้มันสิเต้นออก
ไปแม่สีหลายแห่ง
นี่ครับมันปลาคอนี่
เออปะเข็ง
สอนอยู่เนี่ยนี่แหละ
นั่นนั่นนั่น
นั่นสองตัวนั่นอยู่ด้วยกันเลยนั่น
อุ้ยบักเถิงไง้
เอ ย
อ่าตัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นตัวกลางมาเด้อตัวกลางตัวนึง
เอ้ ย
เรียกเอาเลย
เออ
เอ้ยเอ้ย
จับป้าสองมือ
<laughs> สองมือเลยบ่
เอ้ยนี่แหละเอ้ยมาจับป้าสองมือพี่น้องนี
นี่
<laughs> เอ่ อ
จับป้าสองมือพี่น้อง
แต่ว่าสองมือ
แม่
ไอ้ตบที
เดี๋ยวกันเสียทั้งสองมือ
<laughs> เอาอยู่เลยในแต่ต้นบ่ใหญ่ปานใด เมื่อกี้อยู่ในกันเลย แต่รุ่นเนี่ยนี่ในมุมนี้ที่เด็ดแท้ๆเลย เขามุมเขามุมนี่
ก็ดุดนิดนึง
เพิ่งพูดได้จ้าพ่อ
เออใบใหม่
นี่นี่พ่อเขาพ่อ
โอ้ดีนี่นี่
ไม่ไปไหนเนี่ย
ต้นนี้หน่อยครับนี่ละ
ต้น ปลาหน่อยใส่ปะ
ใบใหม่ ใบใหม่เป็นสั้นๆ
ตอนนี้เห็นแต่ปลาคอเลยชนิดเดียวเลยตอนนี้ นี่นี่นี่ตัวปลาคอนี่
โอ้นี่
กระดุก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 ไอ้กระมัง
นี่เออ ปลาดุกตัวแหลกแล้วก็ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ใต้ตะกร้าต้น
ว่า
เออใต้ตะกร้าเลย เมื่อกี้มันดิ้นอยู่นี่ใต้ตะกร้าเลยนี่ นั่นแหละ
ทำไมที่มันหลาย
โอ้
ฮะ
ตัวนี้บ่นั่นไปเหรอ
โมเมน
บ่ สร้างมา
คอใหญ่เด้
หาบ่พอนะ
มันดิ้นเมื่อกี้มันดิ้นเอ้าสองไงหมอมีตัวใหญ่อีกมั้ง
น่ะ ตัวเท่านั้นล่ะ
เอาบ่ทัน
นี่ต้มเลยมันดูดลงอีต้ม จมกี่ต้นนะพ่อ อีดีเด้
อ๋อนี่มันหา
เป็นไงอีดีเด้
กูเนี่ยกูยังมา
เอาไว้ตักปลาดุกอย่าเอาออกไป
ขวดขวด
โมเมน จับถืออยู่หัน
มาเทียนปลาดุกส่วนน้ำหมด
อืม นั่น
อืม
ตอนนี้อยู่ในต้ม
ใส่งาม
กินลงเลยกินลงเลย เห็นกรอบโลด
อืม สูบน้ำขึ้นไหมหรอ
ก็เดี๋ยวน้ำเต็มนะครับเด้อเดี๋ยวต้องขึ้นไปติดเครื่องขึ้นดูดน้ำขึ้นไปไหมครับ น้ำออกเร็วแห้งเพราะว่าถ้าใส่เวลาประมาณสามชั่วโมงครับน้ำขนาดเต็มมากคือเก่า สำหรับสาบานอ่อนครับ ตัวใหญ่บ่
โอ้ย
โอ้ย
ไปไหนดูไหลกันหรอ
นี่นี่อู้
โอ้ยปลาใหญ่
ปลาคนใหญ่ปลาคนใหญ่ตัวตัวใหญ่สุดเลย
ไปแล้ว
โคตรไปแล้วได้ไปได้ได้โอ้้ย
เอ ย
หาเห็นบ่เนาะจ้ามาเด้อนั่นมองหันเด้อนั่นนั่นออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว โคตรโคตรโคตร
โอ้ย
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ปลาดุกปลาดุกยักษ์บ่นั่นปลาดุกใหญ่เว้ย
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่อยู่พุ่นไหมอยู่ในหัวกะโหลกไหมพูดพูดปลาดุกใหญ่พูด โอ้โห
ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่ที่ในหัวกะโหลกอ่ะ จับอย่างไงมันใบใหม่มันยัง
ไม่ไหนมันไหน
ไปไปเบิ่งน้ำ
ระดับน้ำยังอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อระดับน้ำนี่แนวเห็นใหม่ๆก็จริง เห็นใหม่ๆเลยก็จริงแต่น้ำยังเหลือหลายอยู่ นั่นนั่นนั่น สูบอะไรจับปลาคนหน่อยบ่ได้แท้ ปลาคนหน่อยจับยังเนี่ย นี่บ่ต้นนี้บ่ที่มาว่าหันนั่น
นี่นี่ละนี่ละ
นี่ <laughs> อีแต่เล่าหาง
จำหางมันเลย
เอ้าขั้นเบิ่ง อีแต่เล่าหาง
ใจเย็นเด้อลูกเด้อ
ล็อก ล็อก อ่าเฮ้ยโอนโอน อย่าสู้
เออ
เรียบร้อย อยู่แถววะ อะไรกาเฮาอยู่ใส่
อย่า
คนนี้ แต่เห็นต้นนี้เห็นต้นนี้แล้วใหญ่สุดต้นนี้ แล้วก็ปลาดุกยักษ์อยู่หมองพญานาคต้นหนึ่ง ที่แบบวิใส่ใส่เลย
อืมหาจดว่าหัน
หนีมาหนีนี่เอง อย่างต้น โอ้ยตัวใหญ่ตัวกลางครับโอ้ตัวใหญ่อยู่เว้ย ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
เอามันลงเนี่ยมันสิถึงแต่ตะกร้า
ไอ้นั่นเต็มมาแล้วคนหน่อยตัว
เอาจับป้าสองมือพี่น้อง จับป้าสองมือเลย
เออ เออ ปลาดุกไงตียังว่าปลาดุกยังวะตัวนั้นไง ระวังเด้
เอาต้นเอา
น้องจับปลาดุกไงแล้วครับ
ต้นต้นเอา
อดีโอนว่า ตัวใหญ่เลย เว้ยดีแล้วเด้นั่น
โอ้โหถุงเนี่ย
ยางพี่ยางพี่บัง เนี่ยไปมันตัวใหญ่
เอาให้อยู่เลย
โอ้โห
เอา
เป็นไงปลาแต่ปลาคอได้ประมาณนี้เลย
ดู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 
รุ่นนี้เป็นแต่อันนั้นแต่ว่าเป็นแต่ผัดแต่ว่า
เออ
โอ้ยจะปลาคอตัวกลางเลยไหม
เออ
ยัง งามบ่
งามเป็นงามแล้ว
อ่า
ไง
โอ้ยังมีตัวนึงครับบน
แค่แค่
เออมีตัวนึงครับ โอ้
แค่
สองมันวะโอ้สองตัวไว้ใส่ มาแล้วดูผมไม่หนักยังวะ
เอาไปเอาไปโอ้
ให้ละเอาตะกร้าตะกร้า
ไปแล้ว
ไปมาให้ละเดี๋ยวอีกตัวนึงอยู่ใส่เมื่อกี้ เมื่อกี้มาสองตัวเลยต้น มั่ว นี่ตัวหนึ่งมาแล้วนี่ทั้งหลังนี่
นี่แค่แค่
โอ้ โอ้โหสนั่นสาเลยโอ้
โอ้ย
โอ้ อดีตป้านะครับเด้อ ไปใส่แล้ว โอ้โห นี่มาแล้วมันลอยมาหากันสองตัวเมื่อกี้อันนี้จับไปนั่นเลือกมันยากอยู่แนวนี่ ตัวนี้กับเขาตัวนี้เพราะตัวนี้เลยมันนี่
เออ เออ
เออ
นี่
ตะกร้าแตก
แล้วขึ้นไม่แน่นี่
โอ้ยยังยังปัก
แค่
แล้วต้นสมันอันนี้ นี่เอาต้นเปิดเปิดหัวกะโหลกนั่นนี่
ไอ้ตัวนั้นวะ
เปิดหัวกะโหลกต้นอูปลาดุกต้องเด้อปลาดุกหลายแต่นี่ เอาเสือกดึงขึ้นไปล่างแน่ไม่ใช่ใต้ เดี๋ยวเขาเอาขึ้นไปเทก่อนครับ ไป เทรอบแรกครับ อีกตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่เฮาบ่ทันได้ก็คืออยู่ในใหม่ครับเห็นมันลอยไปหัน แต่ผมว่ามันไปถึงไสแล้วเรือฟังนั่นแหละ ตรงขามกันเฮาบ่ทันได้หา
เดี๋ยวเอาปากกระเดือกก่อนเพื่อได้ก้อย นี่แหละ
แม่นมุมนี้บ่ไม่ข้างบนบ่
แม่น
มันดูข้างบนไหน
นั่นน่ะ
ขอปะขอ
ดูนี่แล้ว
นั่นนั่นนั่นปะขอ
นั่น
เสนอเลยเออพูดไปแล้ว เฮ้ยท่านบอดี้ ใส่ก้างเนอะ ใส่ก้างครับ
ตัวนี้ละ
เป็นต้นหนีดีบ่เนาะถ้าถือว่าเห็นแนมๆมุมมุม
หัวไม่เข้าหลายตัว
นี่ครับมาถึงมุมอีกแล้วนะครับเด้อ มาถึงมุมอีกแล้วครับตอนนี้เอียนหน้าเขาบ่ได้นะเอียนเดี๋ยวตัวเดียวเลยนี่ตัวนี้หน่อยนี่ อันไหนจะสามโตซ้ำนี่ก็พอตุ่มอยู่ครับ
เรียบ
เรียบร้อยครับปลาขอครับเด้อ เฮ้ย
ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง
สานีปลาคอหลายครับ ฮะ ปลาดุกได้บ้างปลาดุกได้
โอ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว ผมยังค่อยหาก็ได้ อันอยู่ห่างก็ได้
ยังบ่ได้
ไหนบ่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ขมูเลยตัวนี้โอ้โหอันนี้แหละครับตัวใหญ่ดี
โอ้
ที่ว่าครับเด้อ
จับหัวบ่ได้เลย
ใหญ่แห้งโอ้
ใจใหญ่แห้ง
ใจแห้ง
ลูกๆแล้วลูก
โอ้ยังตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดครับเออ
นี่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 
อ่ะ
นี่นี่
เออเนี่ยเลย ตัวนี้ใหญ่แห้งว่ะ
เออ
ตัวที่หนีไปเมื่อกี้ตัวใหญ่สนิทบ่วะแต่ตัวนี้ใหญ่แห้งเนาะถึงโคตรเอาแต่แต่ต่อ เมียไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ลงไปเอียงแข้งมา ครับแบบนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ยที่ตรงใต้น้อง
เล่นกันจะน้อยนะมันตักแตกตักแตก
เออพี่น้องนี่
นั่นไปแล้ว
เอ้ยมาปล่อย
ไปอีกแล้ว
ต้องมาตา
เออตะกานี่คือตะกาเสื้อผ้าปกตินะครับเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่นี่คือขนาดโตมันครับถึงได้คดเลย
โอ้นี่นี่
อ่าถึงได้คด ต้นนี้น่าจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดนะครับ ไป ที่เราสองครับต้นใหญ่ขึ้นไปดีกว่าใหญ่มันเหนียว
มันเต้นหรอก
ต้นนี้ห้องหาได้ได้ครึ่งทางนะครับจากขันนะครับเด้อ
เรื่อยเรื่อยอีกพังนึงพี่น้องเด้อเรื่อยพังนึง
มานี่ปึ๊บ เหลือจากนี้ไปนี่อีกตึ๊บแล้วแล้วก็เหลือข้างกลางอีกอีกหลายขั้นตอนเลยครับ
ไอ้ล่ะ
นี่
เอ้ยมีแต่ปลาดุกตัวนี้
นี่แล้วก็นาขึ้น ฮะ
มีแต่ปลาดุกตัวนี้
ปลาคอน่ะปลาคอหนาปลาคอตัวหนึ่งเออหนาหนาหนาปลาคอน่ะ
พี่
ปลาคอหรอ้
โอ
นี่สามตัวครับอยู่อยู่นี่นี่ นั่นหางมันทั้งไตเป็นบ่เออ นั่นแหละหางมันอยู่ทั้งไต
เดี๋ยวมันลง
เอาปลาคอเดี๋ยวเอากันเออ อ่า
อ่า
เอ้าเอามางอตัวตัวนี้ว่าแต่สามสองตัว
อืม ไปใส่รอด
ใส่รอด
เอาคู่พุ่นพุ่นพุ่น
จับน็อก
พุ่นพุ่น
โอ้ มาท่านจ้อย
เออ ตัวนี้ตัวนี้บ่
ต้นนี้ไปเมื่อกี้เป็นโต้ขนาดกลาง แล้วตีน้ำขึ้นไม่แล้วนี่เดี๋ยวมาแล้ว
โอ้
มาถึง ยางหงาดเลยครับเด้อโอเคปลากลาง อ่ะเดี๋ยวทำมาลุ่นบางโต้บิ๊กบิ๊กครับตอนนี้ไปสูบน้ำแล้วทีนี้สิหาปลาบิ๊กเลย ตอกตอกไปเลยก็ได้ เมื่อคืนก็ตอกตอกไว้
โอ้ย โมเมน
โมเมนต์ตัวนั้นอันนั้นปลากลาง ตอกตอกไว้พ่อแล้ว
พี่
บ่ต้องดับเด้
พี่
นี่เห็นแล้วเอาดิ่
พี พี่
ตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับเด้อมันใหญ่มันใหญ่ตัวนั้นเนาะ
เออ
แค่มือที่มันใหญ่ตัวนั้นไหม
พี
นี่ครับดิ
่
ไม่แข็งเป็นขอนเลย
พี่พี่น้อง เออนี่
โอเคครับ
น้องงาม
ตัวนี้ใส่ไงครับ แต่ตัวเมื่อกี้มันโคดเด้นี่ตัวนี้บ่โคดตัวนี้ตรงตะกร้าพอดี อ้วนนะ ตัวนี้ตรงตะกร้าพอดี ตัวนี้บ่สีแลนมา แม่นบ่
อามีได้
นี่เหลือเหลือที่ส้นนี่
เออ
แล้วก็ในขอนนะครับเด้อ
ไอ้เอาตะกร้ามามึง
ฮะ
ตะกร้า
ไอ้นั่นนั่น
กระดูกกระดูกกระดูก
โอ้โหป่าเต็มขอนนี่เลย
โอ้โหนี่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 
ฮะ กดเอาตัวนี้ไปไปใส่
อยู่อยู่อยู่
ไปยังไปยัง
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่
มาแล้วมาแล้ว ลงไป ลงหลุมนี่สองโตครับตัวไง นี่ละ ขอนตัวนี้มีหู มันมีหูอยู่ ป้าน่าจะเอาหัวไปสุบอยู่ หลุนเบิ่งครับว่าสิมีตัวใหญ่อีกบ่ว่าสิแม่นตัวนั้นบ่ แต่ว่าแม่นตัวนั้นเขาได้ลุ้นอีกเลยครับ ได้บูกันต่อ
นั่นน่ะโอ้
หูหูมีก้นอย่างดีแต่บ่มีป่า
เต็มหูเลยว่ามึง
ฮะ
ป้า นี่ นี่ นะ
เออ
ปลาเข็งปลาเข็ง
ไปเข็ง
ยังไงไง
โอ้
คุยสองสองตัว
ไปแล้วไปแล้ว
เขาไม่ได้หูด้วยนั่น นั่นน่ะยังพูดๆนะต้นนะ โอ้มีแต่หางป้าไหม มีแต่หางป้าก็เลยเออเออเกาะมาเลยเออ
โอ้ปลาหลายแต่ว่า
มีแต่หางป้าหางป้ากระเดิดป้าเข็ง
เออปลากระเดือเต็มเลย
ปลากระเดิดครับกับปลาเข็ง อัดในหูอยู่นั่น ปลายุทธไปใส่เบิร์ดมันมาหลีนี่ขอนี่เบิร์ดเลยนี่ดิหางหางปลาคอกำลังขึ้นนี่
เรียบร้อย
ร้อย มันเดี๋ยวเคลียร์เออปลาดุกหลายนะครับเดี๋ยวมากามือลง ปลาคอตัวก้างไหนเขามาหนึ่งนี่ สองตัว
โอ้ปลาดุกปลาดุก
เออเออนะตัวที่มันแลนไป
ปลาดุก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 โอ้
ไม่นั่นนั่นไปดู นู่นนู่นวิทย์ขึ้นเลยวิทย์ขึ้นเลย นั่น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 วิทย์ขึ้นวัดวัดคุณไปทางหน้าคุณ วิทย์ไปทางหน้า ตึงโปกเลยพูดครับ ประคอครับ
ได้ รุ่นเท่า
ประคอใส่กลาง นี่
เชื่อให้พี่น้อง
โอเค อันนั้นปะโอ้ปลาดุกนี่นั่นปลาดุกนี่ไหนมัน ตะกร้าตะกร้าตะกร้าดิ กับนี้มาเบิ่งป้าข้างบนเขาครับ นี่ป้าทั้งเบิดนะครับเด้อ ตอนนี้เห็นแค่สนิทเดียวเลยตอนนี้ นี่ครับป้าเขา
เออ
เฮ้ยอะไรจะลอยป้าหางใหญ่ตัวนี้
ใหญ่แค่เลย
อ่า
โอ้ผมก็ดุกตัวนี้ใหญ่แค่
นี่นี่ว่าปลาดุกใหญ่บ่นี่
นี่ครับ นายบักใหญ่ตัวนั้นไปใส่
นี่ดิ
ไอ้
ถึกทับบ่
นี่ดิ
นี่ล่ะ
เด้อ
เออนี่
นี่ตัวใหญ่เบิ่งเดือแขน
ทันทีเออ
กับแขนคน
นี่นี่จะไงครับ
นี่ตัวนี้เออนี่ว่านี่
เออ นี่มันมวยตัวนี้
ใส่ด้วยกันไปเลยว่านั่นเออนี่
มีแต่หนามีซีโอ้มีซีหาโต้ต้นหาโต้ว่าแต่ซีซี
เออนั่นพูด
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือปลาทั้งเบิดครับผม
อืม
ดุนนี่กำลังย่างพ่อแห้งๆเลย
น่าจะมากำสักสิ
โอ้
นี่ครับพี่น้องครับเมนูครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับเด้อพี่น้องเด้อเมนูปลาดุกย่าง
แกงปลาคอน
ตำแตงเมนูต้มปลา
เออ อืมตำสมใส่บักหอยเออ
ถอยมดแดง เออสมตำใส่บักหอย
ไปหาหมดแดงมาใส่สมตั้มไปฝ่อไข่มดแดงอีก
เออ
<laughs> ได้อีกเมนูหนึ่ง
เออได้อีกเมนูหนึ่งเลยมาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อ
กินข้าวในกันพี่น้อง
เออ
อาหารสั้นสูงเลยนี่
อืม
นี่อาหารอาหารสั้นสูงเลยนี่
เออ
อืมเอ้า
อืมไข่มดแดงสูงคักละ
โอ้ยซีมตัวนี้ก็เลยอะ
สูงบ่สูงปวดที่ข้อแล้วงานนี้
มาครับมีแต่ไข่แบบงามๆเลยเด้นี่
ไข่ซีบงบงเป็นยังไงโอ้โหไข่มดแดงของ
เนยสุดยอดเลย
ของหากินยาก
มันบ่มีอันนั้นลูกมันบ่มีอัน
บ่แม่นของง่ายเด้
อืม
อันนี้ปลาถอดปลาถอดด้วย
กรอบเป็นกรอบเลยไข่เนื้อ
อืม
ส้มตำนั้นหอยล้วนๆนะครับเด้อ
อืม
อ่าคกหน่อยๆ
ไปหันไว้หันโยมมา
มาสดต้มปลาในกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ข้าวสวยฮ้อนๆ
หอย อันนี้ก็จับขึ้นจากสระเมื่อกี้ครับเนี่ยส้มตำครับให้น้ำลายแตกเลย
อืม
อย่างนี้เขาแห้งเด้
เออ สดน้ำ
อืมเขาเจ้าบริกินบ่คน
ส้มตำใส่หัวบกหอยอ่ะ หอยกระแพงเรานี่นี่นี่ อืม
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวมาชิมนู้น
อืม
แตง
กินบางทีปิ้งปลาดุก
อืม
ปลาดุก
อืม
ปลาดุกรุ่นนี้ก็ต้องพอปิ้งนะครับปิ้งแล้วมันแห้งดิ
อืม
อืม
แซ่บเลย
มันตัวใหญ่กว่านี้บ่ได้เด้
อืม
อย่างบ่ได้
ย่างแล้วบ่สุกง่าย
ย่างบ่สุกง่าย บ่ได้
บ่
แตง
กินง่ายดอก
ทันใจ
อ่อนอืมใจเย็นแซ่บอยู่ แตงอ่อน
อืม เด้อ เดี๋ยวใส่หมดแดง
ดูเมนูแซ่บๆเลยบ่ฮู้ว่าสิงวกใส่เมนูใดเลยบัดนี้
อืม
อืม
ตำแตง
อันนี้ตำแตงอันนั้นตำบักฮุง ตำแตงเผ็ดจัดเลยเด้อ
อืม
เผ็ดปิดเลย
เค็มบ่มักเผ็ด
อืม หัวบกหอย
นั่นน่ะสดลงมาถือแต่หอยเลยแล้วเนี่ย ส้มตำอะ หอยหลายแห้งสวงเลย นี่ครับพี่น้องนี่ นี่แต่หอยเลย
มันแดงยังไตอยู่เลยนี่
อืม
เฮ็ดให้อาจารย์แม่มันก็ไตเนาะ
อืม
มันสันแล้วเป็นยางออกมา
อืม
สดก็สดโพด ไม่ออกเพิ่นว่า
อืม
บัดไปมาจังลวกให้เพิ่นผู้รอบ
อืม
เฮ้ย
ต้มปลาขอยใหญ่สดเบิ่งนั่นเด้อ
แซ่บเด้อ
เป็นจังได
อืม
เอาตัวใหญ่มาต้มได้เลยนี่
น้ำมันแซ่บเด้อ
อืม
แซ่บ
เอาตอนนี้แหละ
สดเบิ่ง
อืม
อืม บ่ายโมงละ
แล้วเร็วนะตานี่
น้ำบ่เลิก
อืม จับอย่างนี้ไปใหม่หลาย